เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ยิงสดวันนี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีดวลทีมแกร่งจากทางเจ้าภาพกาตาร์นะ โดยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีนะฮะภายใต้การนำทัพของโค้ชระอิสระศรีโสโรพบกับเจ้าภาพทีมชาติกาตาร์ทีมแกร่งจากตะวันออกกลางศึกฟุตบอลโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม นัดที่สองทัวร์นาเมนต์เอเชียที่อันดูฮาอิลสเตเดียมกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ในคืนวันนี้เวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play โดยโค้ชระอิสระศรีโตโรเปิดเผยก่อนจะดวลเจ้าภาพกาตาร์จะพยายามรักษามาตรฐานและก็เพิ่มระดับขึ้นไปอีกครั้งโดยสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะฮะทางฝั่งทางกาตาร์นี้ก็จะมีวันที่สามเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง กาตาร์เสมอเลบานอนศูนย์ต่อศูนย์ วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง โอมานแพ้กาตาร์ไปศูนย์ต่อหนึ่ง สิบสองเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ซีเรียเสมอกาตาร์หนึ่งต่อหนึ่ง สิบหกเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ซาอุดิอาระเบียชนะกาตาร์ไปสามต่อหนึ่ง และยี่สิบสามเดือนสาม สองพันยี่สิบสาม กาตาร์แพ้ ยู เอ อี ไปศูนย์ต่อหนึ่งส่วนหน้าเกมหลังสุดของทีมชาติไทยนั้นก็จะมีวันที่ห้าเดือนหก สองพันยี่สิบสอง มาเลเซียแพ้ไทยไปศูนย์ต่อสาม วันที่แปดเดือนหก สองพันยี่สิบสอง เกาหลีใต้ชนะไทยไปหนึ่งต่อศูนย์ วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้ลาวไปศูนย์ต่อหนึ่ง สิบสี่เดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะลาวไปห้าต่อศูนย์ และวันที่ยี่สิบสามเดือนสาม สองพันยี่สิบสาม ซาอุดิอาระเบียเสมอไทยไปสองต่อสองโดยความพร้อมของทั้งสองทีมทางฝั่งทีมชาติกาตาร์งานนี้ทีมกาตาร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ผลงานเกมล่าสุดลงเล่นในศึกโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม แพ้ทีมชาติอาหรับเอมิเรตส์ ยู ยี่สิบสาม ปี ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยความพร้อมในเกมนี้บรูโน่ ปินเฮโรกุนซือของทีมเตรียมจัดชุดใหญ่ลงในเกมนี้นำทัพมาโดยไซเฟดิน ฟันฟรารา โมฮัมเหม็ด ดาเรส มัสซู อับอันดูรา คาริส อารี ชาบา และก็โมฮัมเหม็ด เอมัชไออาร์สในครั้งนี้ ส่วนว่าความพร้อมทางฝั่งทางทีมชาติไทยของเรานะฮะก็งานนี้ผลเกมผลงานเกมล่าสุดเนี่ยลงสนามในศึกโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม เสมอทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปสองต่อสอง โดยความพร้อมในเกมนี้โค้ชระอิสระศรีโตโรกุนซือของทีมจะไม่มีอนันต์ยอดสังวานที่บาดเจ็บในเกมก่อนหน้านี้แถมต้องลุ้นเช็คฟิตบุคคอรีเหรมดีส่วนแข้งหลักรายอื่นๆยังพร้อมลุยทั้งโจนาธานเกมดีทรงชัยทองฉ่ำอิฟฟันเราะชนรงค์พรหมศรีแก้วธีรศักดิ์เผยพิมายและก็ลีออนพิชเจม โดยทีมชาติกาตาร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีก่อนหน้านี้เป็นรองแชมป์รายการศึกชิงแชมป์เอเชียตะวันตก สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทำให้ผลงาน สอง เกมหลังแพ้รวดเสียไปทั้งหมด สี่ ประตู ด้านทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีผลงานประเดิมเกมในศึกโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม ไม่ธรรมดา สามารถเสมอกับทีมแชมป์เอเชียตะวันตก สองพันยี่สิบสอง อย่างซาอุดิอาระเบียทำผลงานไปถึง สอง เกม หลังไปแพ้ชนะไป หนึ่ง เสมอไปอีก หนึ่ง ครับทั้งสองทีมเคยเจอกันมาสามนัดหลังสุดมีทุกผลการแข่งขันชนะเสมอแพ้เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับในช่วงค่ำคืนวันนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สื่ออังกฤษรายงานข่าวสองทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษปะทะแข้งครั้งแรกที่ประเทศไทยนะ โดยสื่ออังกฤษนะรายงานข่าวใหญ่เลยว่าสองทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษวางคิวอุ่นเครื่องที่ประเทศไทยโดยการรายงานจากทางสื่ออังกฤษระบุเลยนะว่าสโมสรเรสตาร์ซิตี้มีแผนร่วมกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เดินทางมาทัวร์ปริซันซัมเมอร์นี้ที่ประเทศไทยโดยจะมีเกมอุ่นเครื่องกันในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยรอการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองสโมสรกันอีกครั้งสำหรับการพบกันของสองทีมนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกที่ประเทศไทยนะ อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้อีกแล้วนะฮะทางฝั่งยุโรปนั้นชอบเมืองไทยเหลือเกินก็ถือว่างานนี้มาเลยครับมาได้หลายทีมจะได้อย่างน้อยเป็นเฟรเวอร์ของประเทศไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ทีมชาติไทยแกร่งอย่างต่อเนื่องจัดหนักอัดยับคู่แข่งไปอีก เก้าต่อศูนย์ โดยชบาแก้ว ยู สิบเก้า ปีเก็บไปทั้งหมด หก แต้มเต็มหลังเอาชนะ บี ไอ เอส พี โซเรโรไป เก้าต่อศูนย์ เกมที่สองในทางสมุยจังฟุตบอลทัวร์นาเมนต์โดยงานนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่สนามมาราลีนาสปอร์ตรีสอร์ทเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีการแข่งขันสมุยจังฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสาม ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเกมที่สองพบกับทาง บี ไอ เอส พี อาคุสเทอีโรอาร์เดมี่โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าชบาแก้ว ยู สิบเก้า ปีนะฮะเอาชนะ บี ไอ เอส พี Academy ไปได้ เก้าต่อศูนย์ ทำให้มีทั้งหมด หก แต้มจากทั้งหมด สอง นัด โดยชบาแก้ว ยู สิบเก้า ปีได้ประตูจากทางจีน่าทองพันธ์ สี่ ประตูธวรรณรัตน์พรหมทองมี สาม ประตูจิดาภาดำริ และก็ณัฐทิชาสารการคนละ หนึ่ง ประตูในครั้งนี้ โอ้โหเป็นว่างานนี้นะครับทีมชาติไทยหญิงชุดนี้ไม่ธรรมดาจริงก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันอนาคตนั้นรุ่งอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สะเทือนเวทีโลกอาร์ตีข่าวใหญ่ว่าอาเซียนเตรียมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟีฟ่าเวิลด์คัพ สองพันสามสิบสี่ โดยงานนี้นะฮะทางอาเซียนฟุตบอลตีข่าวรายงานข่าวใหญ่เลยว่าอาเซียนผลักดันร่วมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟีฟ่าเวิลด์คัพ สองพันสามสิบสี่ ซึ่งการรายงานระบุเลยนะว่าในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมสมาชิกอาวุโสด้านการกีฬาของอาเซียนได้หารือกันเกี่ยวกับขั้นตอนการยื่นเสนอขอร่วมเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบสี่ สำหรับทางอาเซียนในปี สองพันยี่สิบหก รวมถึงข้อกำหนดทั่วไปเวลาและก็บทบาทของแต่ละประเทศสมาชิกสำหรับฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบสี่ โดยก่อนหน้านั้นได้การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบสี่ ที่กรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน บรรดาผู้นำอาเซียนได้ตกลงร่วมกันเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกโดยประเทศหรือพันธมิตรอื่นๆนอกเหนือจากอาเซียนสนใจเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสามสิบสี่ ประกอบไปด้วยจีน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อินโดนีเซีย ซิมบับเว อียิปต์ ไนจีเรียนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าฝั่งทางบ้านเรานะฮะค่อนข้างที่จะมีกำลังทรัพย์ในการเสนอตัวในการจัดในครั้งนี้น่าเสียดายที่ไม่มีไทยอยู่ในนี้ด้วยก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะมีโอกาสไหมในอนาคตอันใกล้นี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ ปฏิวัติคำไหมสุดดีใจหลังกลับมามีชื่อติดทัพช้างศึกในรอบหลายปีโดยปฏิวัติคำไหมในด่านทัพช้างศึกปลื้มหลังมีชื่อกลับมาติดธงอีกครั้งในรอบปีเชื่อว่าทีมจะได้ประสบการณ์ในการเจอคู่แข่งอย่างซีเรียและก็ ยู เอ อี นะโดยในด่านวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้อย่างทางปฏิวัติคำไหมจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะก็ได้ออกมาเปิดใจหลังเกมกลับมาบิดติดชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่กันอีกครั้งกับการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ในช่วงรอบเดือนมีนาคมนี้ซึ่งหลังจากที่ได้รับโอกาสเจ้าตัวเองก็ได้ออกมาเปิดใจนะว่าผมนั้นรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกและก็ตื่นเต้นกับการได้มีชื่อติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งหลังห่างหายไปเป็นปีถ้าหากว่าได้รับโอกาสได้ลงสนามผมจะทำงานตรงนี้ให้อย่างเต็มที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ครับการได้เจอกับทีมจากตะวันออกกลางที่มีอันดับฟีฟ่าสูงกว่าเราทั้งทางซีเรียและก็ ยู เอ อี จะทำให้เรานั้นได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยผมหวังว่าทีมชาติไทยจะได้ประสบการณ์ได้จากการเรียนรู้ทั้งสองเกมที่จะแข่งขันกันเพื่อจะนำมาปรับใช้และพัฒนากันต่อไปในอนาคตข้างหน้านี้สำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยชุดใหญ่นัดแรกจะพบกับซีเรียที่ชบับอันอารีสเตเดียมเมืองดูไบในคืนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเวลาตีหนึ่งนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ เอ ไอ เอส Play ครับใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ทรงชัยเผยช้างศึกอายุ ยี่สิบสาม ปีต้องปรับปรุงเรื่องการสื่อสารให้ดีซึ่งแนวรับทัพช้างศึกอายุ ยี่สิบสาม ปียอมรับว่าทีมยังต้องปรับเรื่องการสื่อสารให้มากกว่านี้ซึ่งทางทรงชัยทองฉ่ำนะฮะกองหลังทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเผยก่อนการฝึกซ้อมเพื่อจะเตรียมพบกับทางกาตาร์ในศึกโดฮาคัพ สองพัน ยี่สิบสาม นัดที่สอง โดยเจ้าตัวนั้นได้เปิดเผยได้ว่าเกมล่าสุดยังต้องแก้ไขกันอีกเยอะ เกมหน้าเราก็ต้องพยายามทำตรงนี้ให้ดีกว่านี้ เกมรับเราต้องพยายามสื่อสารให้ได้มากกว่านี้ เราต้องคุยกันเยอะขึ้น เพราะบางคนก็ต่างภาษา ส่วนแนวทางการสร้างเกมขึ้นไปนั้น เราก็เน้นตรงนี้อยู่เสมอ เพราะเป็นคอนเซปต์ของโค้ชระ การเจอกับทีมตะวันออกกลางพอผ่านมาถึงจุดนี้ ก็ทำให้เรานั้นมีความพร้อมมากขึ้น แต่เราต้องปรับปรุงกันอีกเยอะ เกมกับทางกาตาร์เองเราก็มองว่าเรานั้นเน้นการทำให้ทีมพัฒนาขึ้น ส่วนผลการแข่งขันเป็นเรื่องรองเท่านั้น เรื่องสถิติในการวิ่งก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ ก็ไม่รู้นะว่าตัวผมจะวิ่งเยอะขนาดไหน ก็ฝากแฟนบอลติดตามทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีกันด้วยนะครับ พวกเราจะพยายามทำเต็มที่กันต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี จะพบกับกาตาร์ ยู ยี่สิบสาม ปี วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เวลาตีสองนาฬิกาที่สนามอันดูฮาอิลสเตเดียม ถ่ายทอดสดช่อง เอ ไอ เอส Play และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ